มีตัวเหรอ จะได้จะได้ ยิงได้ได้ มันมันเห็นเราได้ไงไม่รู้อะแบบ เราเราเราอุตส่าห์หายตัวมาปุ๊บมันยิงเลยอะ เนี่ย เอ็ม สี่ อะในศพเนี่ย เอากล้องเปล่ากล้องกล้องคูณสองไหม เอาไหมกล้องคูณสองอะ นี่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  มีตัวมามีตัวมา โอ้ยก็อย่างนี้แหละ นะ อ๋ออันนี้ให้เราเล่นร้อยใช่ไหมเนี่ย จำได้จำได้จำได้ ว่าว่าวันนี้ยังไม่เห็นเลย เล่นมีกี่เกมไหมเนี่ย วันนี้ โอ้ เหมือนกันนะ <laughs> นี่มาเล่นหกโมง แล้วคนนั้นเขาจะมาเล่นกับเราไหมนะ อ๋อ ตรงอ๋อเราวิ่งวนตรงนี้มาก็สามสี่รอบแล้วนะ ไป รถเก๋งไง จัดไป มันมานั่งคุกเข่าบนเบาะลาหันหลังอะ โอ้ย <laughs> ยังอยู่บนบิ๊กไบค์อยู่เลย โอเคโอเค มีคนมีคนยิงมีคนยิง โอ้โดนโดนหลัง ตายแล้วตายแล้ว ไม่รู้ว่า คูณสี่ด้วยนะ <laughs> เหมือนเมื่อกี้เอาเอาเมื่อกี้โดนเหมือนบังกระสุนให้ยังไงไม่รู้ <laughs> ไป เมื่อกี้น่าจะบอทละมั้งใช่ไหม มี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  ไหนไหน เอาเอา เราจะไปเอาไอ้สีม่วงๆไหม ตรงนี้น่าจะมีคนนะตรงเนี้ยแถวเนี้ย น่าจะไม่มีคนมาฟาร์มนะตรงนี้ ไม่แน่นะไม่แน่นะ เราไม่ต้องไปหามันใช่ไหมมันจะมาหาเรา <laughs> เหมือนเหมือนเราฟาร์มของมาเพื่อไว้ให้มันโดยเฉพาะเลยเนี่ย ไป ไป let's go เลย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  เลย ไม่มันมีไอ้ม่วงๆอยู่อีกสองอันนะ ไอ้ม่วงๆอ่ะลองไปดูดิมันมีอยู่นะ อีกสองอันอ่ะ เห็นนะ <laughs> รถเขาเบรกหนึบจริงๆใช้เบรกยี่ห้ออะไรเนี่ย <laughs> มีคนยิง <laughs> จอดปุ๊บยิงฟับเลย มีมีมีคนมามีคนมาอยู่ตรงบ้านอะ ตรงเนี้ย นี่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  <laughs> เหมือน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 แย่งไงไม่รู้ เขากำลังจะยิงเขาตายแล้ว <laughs> วิ่งมายิง ลาคิวอะ เหมือนจะมีคนมาอีกแล้วไป พร้อม อยากได้เกาะสามมากเลย <laughs> ไอ้ปืนนะไอ้ปืนไอ้ปืนไอ้ปืนวิสายติดติดตามอ่ะ <laughs> ยิงมานะ จังหวะขับมอไซค์มานะ ไม่ชนก็พอนะ <laughs> โอ้ <laughs> เอาไงดี เฮ้ยมีรถตามมามีรถตามมา เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้ เอาชนเลย <laughs> นี่ไงนี่ไงมาแล้วลงมาละลงมาละ คนเดียวคนเดียว มันหายตัว ไม่เนใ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 นนี่ตัวหนึ่ง ไม่ในนี้ตัวหนึ่ง เฮ้ย ใครยิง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  ตายไหมตายไหม อยู่ในนี้ตัวหนึ่งอ่ะในในโกดังอ่ะ เอ้า กำลังไปกำลังไป <laughs> มันอยู่ไหนเนี่ย มันอยู่ไหนอ่ะ อ้าว เราเราเราว่าเราวิ่งเร็วนะ เราจะวิ่งไปเก็บเราวิ่ง ทวบ <laughs> อย่า อย่ารออย่ารออยู่ตรงนี้นะ เฮ้ยโอ้โห <laughs> แม่งมาหลังตอนไหนวะ